สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วค่ะกับข้าวบ้านๆ อาหารเช้ากับข้าวบ้านๆของเราวันนี้นะคะ นี่วันนี้น้ำพริกปลาร้าใส่ปลาทูโคก นี่ค่ะ นี่ ความเผ็ดความหอม เติมพริกขี้หนูคั่วลงไปด้วยเพื่อนๆ คนเคยกินเผ็ดนะเนาะ พอเผ็ดน้อยลงไปมันก็รู้สึกไม่โอเคอ่ะก็ต้องมาเติมข้างนอกอีกหน่อยหนึ่ง แต่กินคนเดียวเนาะไม่เป็นไร เติมลงไปเยอะอยู่พอสมควร และนี่ก็นะคะ ผักปลัง ผักปลัง ผักในสวนบ้านเรา ผักในสวนของเราทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ หัวปลี หัวปลีต้ม มะเขือต้ม ต้มทั้งลูกทั้งจุกเลยนะคะ เพราะว่าต้มแบบนี้น้ำเขาไม่เข้าไส้ เขาจะหวาน เราจะกินเราก็ค่อยมาแกะคั่วออกทีหลังเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ผัดบวบ ผัดบวบ ไข่สวยไหม ไข่เป็ด เราใช้ไข่เป็ดนะ ไข่เป็ดเวลาเราผัดแบบนี้สีเขาจะสวยเพื่อนๆ นี่จ้า แซ่บๆ ขอบอก อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ค่ะ นี่โดยรวมกับข้าวบ้านๆ อาหารเช้าของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวหอมมะลิไรเบอรี่ค่ะ มากินข้าวกันค่ะ มามาค่ะเพื่อนๆ